ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น สี่ราศีมีเกณฑ์ได้ลาภแบบฟลุกๆ โอกาสดีวิ่งเข้าหา ได้โชคลาภจากทางไกล ผ่านไปแล้วสำหรับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ หลายคนอาจผิดหวัง หลายคนอาจสมหวัง แต่หลังจากวันนี้เป็นต้นไป สี่ราศีมีเกณฑ์จะได้ลาภอย่างฟลุกๆ มีโอกาสดีวิ่งเข้าหา จะมีราศีใดบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ราศีพฤษภในช่วงนี้ท่านจะได้ลาภเป็นทรัพย์สินสิ่งของอย่างฟุกๆ โดยที่ท่านไม่ต้องลงทุนหรือลงแรง หรือมีข้อผูกพันอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อท่านได้ลาภมาแล้ว ท่านควรระมัดระวังการใช้จ่ายของตนเองให้มากๆ ไม่ควรใช้เงินทองตามอำเภอใจ เพราะเท่ากับว่าท่านนำเงินออมในอนาคตมาใช้อย่างเปล่าประโยชน์ รวมทั้งจะมีผู้ชักจูงแนะนำให้ท่านกระทำผิดหรือหลอกลวงทรัพย์สินจากท่านด้วยวิธีการต่างๆนานา มีข่าวดีจากทางไกล จิตใจของท่านแจ่มใส ไม่ค่อยมีความโกรธ การพูดจากับคู่ครองก็มีความอ่อนหวาน จะนำลาภมาให้ ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีของท่าน หากต้องการสิ่งใดจากคนรัก หรืออยากให้คนรักทำสิ่งใด ก็จะได้ตามที่ท่านต้องการ 2. ราศีเมถุน ในช่วงนี้ท่านมีกิจการงานที่ต้องทำให้สำเร็จหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่ต้องทำอย่างเปิดเผย และงานที่ต้องทำอย่างลับๆ ซึ่งทุกอย่างจะเต็มไปด้วยข้อขัดข้องไปเสียทุกเรื่อง ท่านต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมาก ถึงจะผ่านไปได้ การเงินรายได้และผลประโยชน์ต่างๆ ยังพอมี แม้ไม่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำ ก็ไม่ถึงกับเดือดร้อน อาจซื้อสิ่งของราคาแพงมาแล้วไม่ได้ใช้ เพศตรงข้ามที่มีลักษณะคล้ายกับครูบาอาจารย์ หรือนักกฎหมาย จะนำความเดือดร้อนมาให้ท่าน ไม่ควรเดินทางไปหาผู้ใดโดยไม่ได้นัดหมาย เพราะท่านจะเสียเงินและเสียเวลา หากทำงานด้านเอกสารมาก หรือข้อกฎหมายต่างๆ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือเสียเปรียบได้ 3. ราศีกุม ในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบในการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดกับคู่หมั้น คู่สมรส หรือหุ้นส่วน คู่สัญญา อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ท่านจะอยากอยู่ในความสงบ แต่ผู้ที่ได้รับความเสียหายต่างๆ ก็ไม่ไว้โทษว่าเกิดจากท่าน ท่านจะได้ลาภจากญาติพี่น้อง ทั้งจากทางไกลและทางใกล้ แม้จะอยู่ไกลก็มีการไปมาหาสู่กัน จะได้ลาภอย่างไม่คาดฝัน แต่ไม่ควรหลงปลื้มกับลาภที่ได้ในระยะนี้มากนัก เพราะอาจมีอะไรแอบแฝงอยู่อย่างที่ท่านนึกไม่ถึง เพื่อนฝูงเก่าๆที่หายหน้าหายตาไป จะกลับมาอย่างไรก็ดี ท่านไม่ควรติดต่อสัมพันธ์กับหน่วยงานราชการต่างๆ เพราะจะไม่สมหวังดั่งตั้งใจ เรื่องรักใคร่แม้ท่านพร้อม แต่คนรักอาจไม่พร้อมก็ได้ 4. ราศีมีน ในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากการแสดงความคิดเห็นของท่านเอง ไม่ควรสัญญาปากเปล่ากับใคร เพราะท่านอาจทำไม่ได้ตามที่พูด ยิ่งการพูดโม้โอ้อวดด้วย แล้วยิ่งไม่กระทำ จะทำให้เกิดความยากวุ่นวายในครอบครัว หรือญาติพี่น้องที่ตกระกำลำบาก อาจจะมาขอความช่วยเหลือจากท่าน อาจมีเหตุที่ท่านไม่นึกไม่ฝันเกิดขึ้นหลายเรื่อง มีทั้งเรื่องที่ทำให้ท่านท้อใจในการทำความดี และเรื่องที่ท่านลุ่มหลงมัวเมาจนเสียการเสียงาน อาจจะเกิดปากเสียงกับคู่หมั้น คู่สมรส เพราะทัศนคติไม่ตรงกัน อุปสรรคในการติดต่อสื่อสาร และเรื่องลาภผลประโยชน์จะมีมาก โดยเฉพาะในการพูดจากับคนรักเรื่องเงินเงินทองทอง
ยิ่งตาม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะหากพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ